สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ ในคลิปนี้ครูนำความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์บางคำที่มีเสียงคล้ายกันแต่ความหมายแตกต่างกันมาให้ฟังอยู่สองคู่นะคะ ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อจะได้ไม่งงและก็ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ก็มาดูเลยเนาะ มาดูคำแรก คำแรกถ้าสมมติว่า เราพูดถึงเรื่องดิน การเพาะปลูก เราจะใช้คำนี้นะคะ เขาอ่านว่า jorde jorde ไม่ออกเสียงตัว d นะคะ ตัว d ไม่ออกเสียง เราก็เลยออกเสียงว่า jorde jorde คือดิน เช่น ดินที่พื้นดินทั้งหลายนะคะ หรือดินที่เรานำมาเพาะปลูก เช่น เวลาที่เราจะไปปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ในช่วง ฤดูใบไม้ผลิหรือว่า ฤดูร้อนนะคะ เราก็ต้องใช้ดิน เป็นถุงนะคะ หรือว่าดินอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับพื้นดิน อันนั้นเขาเรียกว่า jorde jorde เขียนด้วยตัวเยนะคะ เย อู r d e jorde แต่มีอีกคำหนึ่งนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ แต่เขียนอย่างนี้ค่ะ ความแตกต่างก็คือมีแค่ตัวเกเพิ่มขึ้นมา เก เย อู r d e jorde อันนี้ก็ jorde เหมือนกันนะคะ ออกเสียงว่า jorde เหมือนกัน แต่คำนี้เป็น แปลว่าการทำนะคะ การกระทำ การทำอะไรสักอย่าง ซึ่ง jorde เป็นคำ preteritum ก็คือเป็นคำที่อดีตนะคะ เป็นคำกริยา ของ ของคำว่า å gjøre å gjøre แปลว่าการกระทำ การทำอะไรสักอย่าง แต่คำว่า gjorde ก็คือเป็นอดีตของคำนี้นะคะ å gjøre ก็คือการทำ การกระทำอะไรสักอย่าง แต่ gjorde gjorde แปลว่าทำแล้ว ทำลงไปแล้ว กระทำลงไปแล้วนะคะ สังเกตให้ดีนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ เราจะใช้ คำนะคะ ก็ เราคิดก่อนว่าเราจะใช้คำไหน แต่บางทีการสนทนากับคนนอชนะคะ การสนทนาสำหรับคนที่มาใหม่ๆนี่โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเรายังงงเสียง เรายังงงสำเนียงอยู่ แต่ ก็คิดว่าให้ดูนะคะ ให้ฟังบริบทรอบๆว่าเราสนทนาหรือเขาสนทนาเรื่องอะไรกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องปลูกต้นไม้แน่นอน ก็ต้องคำนี้ใช่ไหมคะ J U R D E jorde นะคะ ก็แปลว่าดิน แต่ถ้าสมมติว่าเขาพูดเรื่องการกระทำหรือทำอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นคำนี้นะคะ jorde เมเกด้วยนะคะ อันนี้คือสองคำแรกนะคะ ทีนี้มีคำอีกสองคำที่เขียนคล้ายๆกัน ลักษณะก็จะเป็นคำกริยาเหมือนกัน สองคำนี้ก็คือคำว่า legge legge คือ å legge นะคะ ตัวนี้มีตัวเกเกสองตัวนะคะ มีตัวเกสองตัวออกเสียงสั้นๆว่า legge legge คำนี้สะกดด้วยสระก็คือตัว a legge แปลว่าการวางอะไรสักอย่างลง อย่างเช่นครูวาง ปากกาลงบนโต๊ะ ก็คือการวางลง เราหิ้วของมาหนักๆ เราวางถุงลงบนพื้น บนโต๊ะก็ว่าไป อันนี้คือการวางสิ่งของลงนะคะ หรือหย่อนลง การลักษณะ หย่อนลงอย่างนี้ วางลงนะคะ หรือทิ้งไว้นะคะ หรือวางไว้นั่นแหละ ประมาณนี้ เขาเรียกว่า โอ legge å legge แต่มีคำอีกคำหนึ่งที่เราใช้อาจจะผิดได้บ่อยครั้ง แล้วก็เขียนได้เหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่มีตรงนี้ที่แตกต่างกัน คำนี้อ่านว่า โอ ligge ligge สะกดด้วยสระ อี นะคะ ligge ligge คือการนอนนะคะ แปลว่านอน เรานอนลงนะคะ นอนนะคะ หรือ การหรือเป็นท่านอนนะคะ สมมติว่าเธอลองนอนลงเสเออให้ให้นอนลง ก็จะใช้คำว่า ligge นะคะ หรือถ้าเป็นการที่ใช้บางทีกับสถานการณ์กับการพูดคุยสนทนากันก็อาจจะแปลว่า เช่น ผู้หญิงกับผู้ชายเขานอนด้วยกัน แล้วก็มีกิจกรรมอะไรกัน ก็คือ การนอนด้วยกันนะคะ ก็ใช้คำว่า ligge ligge เขานอนด้วยกันหรือเปล่าสองคนนี้ หรือบางทีอ้าวนอนลง จะฉีดยาเอานอนลงนะ นอนพักนะ เธอ นอนลง เธออยู่ในท่านอนนะ ประมาณนี้ก็จะใช้คำว่า ligge ligge กับ legge legge นะคะ legge ก็คือวางลงนะคะ เพราะฉะนั้นมีคำที่มาฝากแค่นี้นะคะ เดี๋ยว หยุดให้เขียนค่ะ ค่ะ ชอบไหมคะในสาระสั้นๆที่นำมาฝากวันนี้ ถ้าสมมติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียน แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าครูจะนำสาระอะไรมาฝากสำหรับคลิปนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ